ถ้าใส่อะโอนออกมาไว้ข่อยคร้านเอาไปเข้า
กูก็จะหอบหกอีหยังก็หยัง ห่อยาห่อเยอะก็มาจกเอาโลด
เอาไปให้เพิ่นได้อิ่ม
สวัสดีครับ สายล่าครับผมวันนี้มายามหนูคือเก่าครับหมองเก่านี่ละไม้เก่า ไม้เก่าคือเก่าครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผมสวัสดีทั้งเมืองหนองเมืองนานะครับสวัสดีทั้งสปป.ลาวครับ นั่นเห็นบ่เพลงไหนบาท โอ้หนูหน่อยหนูหน่อยก็เอาเนาะครับเนาะ นี่ หน่อยก็เอาหน่อยก็เอา เดี๋ยวผมอันนี้ก่อนนะครับเนาะ ครับผม <coughs> หนูหน่อยหนูหน่อย โอ้ยหนูหน่อยลูกหนูพุก หลายแห้งครับ อีกหลังหนึ่งเนาะครับเนาะ นั่นเห็นบ่ สี่แล้วครับ ไม้เก่าไม้เดิมไม่ทำให้ผิดหวังกันยังวานเด้ เห็นบ่ครับ นี่ครับผม สำขวดเอ็มร้อยนี่ก็ขวดเอ็มร้อยอยู่ ลองพับพับพับมันเรียงดีไม่ต้องพับก็ได้หรอกเดี๋ยวค่อยเก็บเอาทีหลัง โอ้อันนี้ บ่ผ่านพับ บ่ลัน
ขาเจ้าของ ตีนเหยียบปานนั้นบ่ลั่น
เอาดึงออกน้ำเนี่ย ใช่ละตัวนี้ โอ้ยทั้งนี้คือเบิดบาทนี่ คือบ่ลันนะเนาะ ดึงออกดึงหญ้าออกซื่อ ทั้งนี้คือเป็นจังซี่บาทนี้เนาะมือนี่เนาะ เอา พอได้เห็นอยู่ มีอันบัตร ถือบัตรบ่ถือธรรมดา โอ้หนูทองขาว ระวังลืมจะลืมกลับด้วยนะ นี่ครับผมพอได้กินอยู่ โอ้หนูหน่อยหลายอีดีครับ นี่ ลูกหนูพุกหลายแห้ง นี่ครับผม หนูหน่อยหลายแห่ง กุญแจรถอยู่ไสล่ะ ตัวนี้ผม เสื่องไว้นี่ผมบ่เห็นดอกเด้อเดี๋ยวผมดึงมาเลย มาบ่มีหยัง ลานถิ่มซื่อๆ ว่า เริ่มจะบ่มีแล้วนี่ ใส่ฝ่าๆบ้านครับ โอ้ เป็นจังได เอ้ยพอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ อย่าจื้อใหญ่เติบอยู่
อุ้ย
เป็นบ้าวเป็นบ้าว
มันตะขืนบ่
บ่อืดได้ล่ะ โอ้นี่หูนี่มองผมมุดไป คือบ่ล่ะ โอ้ยบ่คือสับมุดไปอย่างดีเลยนี่ เริ่มจะบางๆ อันนี้ก็ ไม่เหมียน ว่ามันแจ้งโหด เขาก็กินแตกทรายอยู่บรัน ส่วน อันนี้ใส่ฝ่าๆครับมันคำ บรันเฮือน ใส่ฝ่าวๆก็เลยมา ยา ไอ้ยาหมองไม้นี่เขาทาไป ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ จังเลยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ เขาเบ้า สิไปใส่บาท พี่ โอ้ย อุ้ย หูเถิก ถือไว้สิ บ่รู้ดอก
แน่นะ
บ่รู้แค่เขางอข้อ ย่านรุดบ่ ถือองเสาสำได้นี่
กำลังถือ ทรมานอยู่
อย่าบังอย่าบัง อีหยังอ่ะบ่หลุด มันบ่หลุดจังวะ ห่วย ห่วยมันคือเป็นแนวนี้ โย โย เอาถือไป ตัวนี้ก็ลั่นได้นี่แต่ว่ามันถือบ่ถือบ่หู <coughs> โอ้ย ลั่นไปจังใด ลั่นอิหยังลั่นไปแนวนั้น <coughs> ไปครับไป ที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดสายละอ้อยหนูหน่อยกินก่อน นี่นะมันมัดแน่นหลายแล้วมันเลยออกยาก มัด <coughs> นี่ครับผมโอ้ยหนูหน่อยกินก่อน ไปครับ โอ้ย คือเสียลักษณะนี้ว่ะ โอ้หอยทากกินบ่ กินอยู่กินอยู่ครับกินอยู่ ปาดคือโบราณเนี่ยเนาะกินจนแตกแตนแล้วมั่งเบิด ขี่บักใหญ่นึงพุ่น ตายตายตาย นี่ก็กินจนเบิดกินจนกลับ โอ้ยหนูต้องขาว ใส่ฝ้าวครับ พอได้ยำอยู่ <coughs> หนูกินอยู่แต่ว่าบรันครับนี่ เดี๋ยว หนูไม่มาจัดการไหม สีหลังอยู่นี่ หอยทากเฮ็ดรันก่อน หนูก็เลยมากินอันนี้บ่ได้เลยทั้งนี้โอ้เสียดายแห่งดอกช็อตเด็ดที่น้อง ต่างหาก ฮะ ทำนี่ก็ทนกินเยอะ แก้ว นี่เติบอยู่ตัวนี้ ปากกำลังขาบเอ้า คือจังสิ
เนี่ย
ติดขา ปากกำลังขาบอ่อยพอดีเป็น
ตายสับ
โอ้ย หน่อยป้านี่ก็อยากมากินน้ำเขาเนาะอีพ่อเอ้ย ตาย โอ้ย หนูต้องขาวตาสวด ตัวนี้คือดึงไปไกลนะครับ ยัง เอามานี่ดูมาถือเสือกไว้ ถือเสือกใช่ไหม ถือขาไปเฮ้ยเดี๋ยวอย่าดึงอย่าดึงแห้ง
ห่อนที่หลัง
อ๋อ นี่
หนูอีหยังอะ
หนูตัวสองขาว อ้วนติ เพิกสำแหม นี่หยัง อ่ะดอกสุดท้ายโอ้ตัวนี้บ่ถือเว้ย โบราณโบราณ เขากินแตกซะเลยครับ เขากินแตกซะแต่โบราณใส่ฝ้าว ใส่ฝ้าวผมเลยแบบนี้ <coughs> กล่องยังนั่งแดงยังพริบๆอยู่ป่ะ ถึง
แดงเป็นไง
ก็สิพริบๆนี่แม่ทั้งหลังกล่องนี่แม่ ไปครับผม แล้วล่ะ